เมื่อพวกเขาต้องไปติดอยู่ในดินแดนน้ำแข็ง-40 องศานานกว่า 2 ปี โดยที่แทบไม่มีอาหารหรือน้ำดื่มเลย โดยเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกสร้างมาจากเรื่องจริง และเรื่องราวของพวกเขามันจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 123 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Against the Ice กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันจะเริ่มต้นที่กรีนแลนด์ในปี 1905 ตามแหล่งข้อมูลล่าสุด คณะนักสำรวจชาวเดนมาร์กได้ออกสำรวจบริเวณเพียรี่แลนด์ แต่ทว่าไอนาผู้เป็นกัปตันและยอเส้นลูกเรือของเขาได้กลับมาที่ฐานเรือที่จอดอยู่โดยสุนัขลากเลื่อน และพวกเขาเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จในการสำรวจ ยิ่งไปกว่านั้น นิ้วเท้าของยอนเส้นเนี่ยยังถูกหิมะกัดจนตาย และมันเนี่ยก็กลายเป็นสีดำทำให้เขาเนี่ยต้องถูกตัดนิ้วเท้าทิ้ง อย่างที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถเลือกอะไรได้อีกด้วย โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้น หนังเนี่ยก็จะตัดภาพมาในวันคริสต์มาสอีฟในปี 1909 ที่กรีนแลนด์ตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากที่จากบ้านมานาน เหล่าคณะนักสำรวจเนี่ยก็ได้มาร่วมดื่มฉลองคริสต์มาสด้วยกัน และภารกิจของพวกเขาก็คือการค้นหาร่องรอยของทีมสำรวจที่หายไป แม้ว่าการสำรวจเนี่ยจะไม่เป็นไปตามแผน และก็ทำให้ยอนเส้นต้องทุพพลภาพ แต่พวกเขาเนี่ยก็เจอสมุดบันทึกเล่มหนึ่งพร้อมแผนที่ที่แสดงตำแหน่งเกี่ยวกับดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักเอาไว้ และมันเนี่ยก็เป็นแคลนกองหินที่มองเห็นได้จากที่ไกลๆทำให้ไอนาจึงคิดจะกลับออกไปสำรวจอีกครั้งให้ไกลกว่าเดิมเพราะเขาเนี่ยไม่ต้องการให้กรีนแลนด์ทางเหนือสูญหายไป หากไม่มีผลการสำรวจ พวกคนอเมริกันเนี่ยก็อาจจะเอาไปอ้างสิทธิ์ได้ และครั้งนี้ยอนเซนเนี่ยก็ไม่สามารถไปกับเขาได้แล้วทำให้ตัวของเขาเนี่ยจึงต้องการอาสาสมัครคนใหม่ เพื่อออกไปทำสิ่งที่ครั้งหนึ่งในชีวิต อาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้อีกแล้วก็ได้ และเมื่อได้ยินไอนาพูดแบบนั้น บรรดาลูกเรือเนี่ยก็ยังไม่มีใครอาสาในทันที โดยพวกเขาเนี่ยก็มีการคุยหารือกันก่อน บางคนเนี่ยก็มีครอบครัวรออยู่ และจากที่ได้เห็นเท้าของยอนเส้นกันแล้ว ก็ไม่มีใครอยากเอาตัวเองไปเสี่ยงตายเลยสักคนเดียว และต่อจากนั้นในเช้าวันต่อมา ในวันนี้นะครับ อีว่าช่างยนต์ประจำกลุ่ม เขาเนี่ยก็ตัดสินใจไปคุยกับไอนาว่าเขาเนี่ยกำลังว่างงานอยู่ และจะขออาสาไปกับกัปตันเอง โดยเขาเนี่ยก็ถนัดใช้ปืนไรเฟิลและก็กำลังฝึกควบคุมหมาลากเลื่อนอยู่ แต่ทว่าไอนาเนี่ยก็ยังไม่ตอบรับว่าจะให้เขาเนี่ยไปด้วยหรือไม่ เพราะตัวของอีว่าเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์อะไรเลย และหลังจากนั้นยิ่งไอนาได้เห็นตอนอีว่าอยู่กับพวกหมาแล้ว เขาเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกหนักใจ จนต้องให้ยอนเส้นไปสอนว่าอย่าเป็นเพื่อนรักกับพวกหมา พอเวลาทำงานเมื่ออาหารที่กินหมดลง หมาตัวที่แย่ที่สุดเนี่ยจะต้องถูกกำจัดทิ้ง เพื่อเอามาเป็นอาหารให้กับหมาตัวอื่นๆต่อไป และสุดท้ายทางด้านของไอน่าเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากให้อีวาเนี่ยไปด้วยเพราะคนอื่นเนี่ยไม่มีใครกล้าพอจะอาสาไปเลย โดยเมื่อตกลงที่จะร่วมทางกันไปแล้ว ก่อนเดินทางไอน่าเนี่ยก็สั่งให้ยอนเส้นดูแลเรืออลาบามาและก็รักษาตัวเองให้หายดี อีกทั้งเขาเนี่ยยังสั่งเอาไว้ว่าหากเขาไม่กลับมาภายในเดือนสิงหาคมให้หยอนเส้นเนี่ยออกเรือไปได้เลย เพราะไม่อย่างนั้นทะเลเนี่ยจะกลายเป็นน้ำแข็งจนไปไหนไม่ได้เสียก่อน และเขาเนี่ยจะออกเดินทางกับอีวาในวันพรุ่งนี้เลย และในคืนนั้นไอน่าเนี่ยก็ได้นั่งดูแผนที่ก่อนจะวาดเส้นทางที่จะไปให้ไกล และเส้นทางนั้นก็จะออกไปจากเพียรี่แลนด์ออกไปอีก และตัวของเขาเนี่ยก็ยังคงกังวลถึงภารกิจนี้อยู่ไม่น้อย และเมื่อวางแผนการออกเดินทางเสร็จแล้ว พอถึงในเช้าวันรุ่งขึ้น วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่1ในเดือนมีนาคมปี 1910 โดยไอน่ากับอีวาเขาเนี่ยก็ถ่ายรูปคู่กันก่อนออกเดินทาง และพวกเขาเนี่ยก็ใช้รถลากเลื่อนกันคนละคัน โดยในขณะที่เพิ่งเริ่มออกเดินทางไป อีวาเนี่ยก็ตื่นเต้นและก็สั่งพวกหมาของเขาอย่างสนุกสนาน จนไอน่าเนี่ยต้องเรียกให้อีวาคอยอยู่ข้างหลังเขาเอาไว้อย่าตื่นเต้นและเล่นให้มากจนเกินไป โดยเมื่อออกเดินทางมาพวกเขาเนี่ยก็ต้องช่วยหมาดันรถลากขึ้นภูเขาน้ำแข็งที่สูงและชันแล้วก็ตั้งแคมป์กันบนยอดเขา และพอตกดึกในยามค่ำคืนอีวาเนี่ยก็ชวนไอน่าคุยเล่นไปเรื่อย จนไอน่าเนี่ยรู้สึกรำคาญเขาเนี่ยจึงดับไฟและเข้านอนไปเสียเลยเพื่อให้อีวาเนี่ยหยุดพูดเสียที โดยหลังจากที่ออกเดินทางกันมาวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 26 แล้วแต่อีวาเนี่ยก็ยังคงอารมณ์ดี ยังร้องเพลงและยิ้มได้อยู่ แต่ทว่าอากาศรอบข้างของพวกเขาเนี่ยก็เริ่มแย่ลงมันเนี่ยหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆ ทำให้พวกเขาเนี่ยก็ยังคงต้องเดินทางและก็แวะพักในเวลากลางคืนกันต่อไป และทางด้านของอีวาเนี่ยเขาก็เริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมสำรวจที่หายไป ทำให้ทางด้านของไอน่าจึงเล่าให้ฟังว่ามีเลียสเอริกเซนเคยเป็นเพื่อนรักของเขาและอีเลียสเนี่ยก็เป็นนักสำรวจที่ดีแต่ตัวของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรพอ ตอนนั้นที่เจอสมุดบันทึกอยู่กับศพของพวกเขาก็ไม่มีใครรู้เลยว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องมาตายอย่างโดดเดี่ยวแบบนี้ ทำให้ตัวของไอน่าจึงบอกไม่ให้อีว่าเนี่ยคิดมากจะดีกว่า โดยถัดมาหลังจากวันนั้น ในวันหนึ่งในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังเดินทางกันต่อ ไอน่าเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าพวกหมาดมกลิ่นพื้นดินได้ในขณะที่กำลังลากเลื่อนอยู่ ทำให้เขาจึงตะโกนบอกให้อีว่าช้าลงแต่อีว่าเนี่ยก็คุมรถลากและพวกหมาไม่อยู่ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยตกลงมาจากรถ ส่วนรถและหมาเนี่ยก็ได้ตกลงไปห้อยอยู่ในร่องเขา ทำให้อีว่าเนี่ยจึงต้องไต่ลงไปช่วยพวกหมา และเสบียงบางส่วนในรถลากเนี่ยก็ได้ร่วงตกจากหน้าผาไป แต่อีว่าเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้แม้จะดึงรถลากขึ้นมาได้แล้วแต่เจ้าบียอนหมาจ่าฝูงของเขาเนี่ยก็ยังห้อยอยู่ข้างล่าง ทำให้เขาเนี่ยก็พยายามจะดึงมันกลับขึ้นมาแต่เชือกเนี่ยก็ได้ขาดเสียก่อน ทำให้สุดท้ายเขาเนี่ยก็ได้เสียมันไป ทำให้อีวาเนี่ยก็ทั้งเสียใจและรู้สึกผิด แต่ทางด้านของไอน่าเนี่ยก็ได้มาปลอบใจ ว่าอย่างน้อยๆพรุ่งนี้พวกเขาเนี่ยก็น่าจะไปพ้นจากพื้นน้ำแข็งกันได้แล้ว และหลังจากที่ออกเดินทางกันต่อมาเรื่อยๆพอเข้าสู่วันที่ 48 พวกเขาเนี่ยก็ได้มาหยุดอยู่ในพื้นที่ที่อากาศอุ่นขึ้น ไม่ใช่บนพื้นน้ำแข็ง ก่อนจะได้คุยกันเรื่องส่วนตัวบ้าง และระหว่างพัก อีวาเนี่ยก็ได้เอาโปสการ์ดที่เขาเจอบนเรือให้ไอน่าดู โดยมันเนี่ยก็เป็นรูปกลุ่มหญิงสาวกลุ่มหนึ่ง โดยอีวาเนี่ยก็ตั้งชื่อให้พวกเธอบางคน แล้วก็ให้ไอน่าเลือกคนที่เข้าตาเขา ทำให้ไอน่าเนี่ยจึงเลือกมาคนหนึ่งพร้อมกับบอกว่าจะเรียกเธอว่านายาด้วย และตั้งแต่นั้นมา นายาเนี่ยก็เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางที่ไร้ตัวตนของไอน่าตลอดมา และหลังจากที่ทั้งสองเนี่ยนั่งพูดคุยกันเสร็จ พวกเขาเนี่ยก็ยังคงเดินทางกันต่อไป และพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางผ่านพายุหิมะบ้าง ข้ามเขาลูกแล้วลูกเล่า โดยอีวาเนี่ยก็ได้ซ่อมเตาสำหรับการต้มน้ำให้กัปตัน และพวกเขาเนี่ยก็ต้องยิงหมาตัวหนึ่งทิ้งเพราะพวกเขาเนี่ยไม่เจอสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตใดๆให้ล่าเลย และอาหารหมาเนี่ยก็หมดแล้ว โดยอย่างน้อยตอนนี้หมาตัวที่เหลือเนี่ยก็จะได้มีเนื้อกินประทังความหิวไปก่อน และจากนี้ไปพวกเขาเนี่ยคงต้องจัดสรรอาหารให้กินในปริมาณแค่ครึ่งเดียวจากเดิมด้วย และหลังจากวันนั้น พวกเขาเนี่ยก็ได้ออกเดินทางกันต่อมาเรื่อยๆ จนผ่านไปวันแล้ววันเล่า และนี่เนี่ยก็เข้าสู่วันที่ 84 โดยพวกเขาเนี่ยก็ไม่เหลือเสบียงอีกต่อไป และตอนนี้พวกเขาเนี่ยยังต้องปรับเส้นทางใหม่เล็กน้อย และก็เปลี่ยนมาใช้รถลากเพียงแค่คันเดียว และแล้วขณะที่อีวาเนี่ยกำลังท้อแท้และเกือบคิดจะยอมแพ้อยู่ ไอน่าเนี่ยก็มองไปเห็นแคนเข้า พวกเขาเนี่ยก็เลยรีบวิ่งไปที่กองหินนั้น ก่อนจะพบว่ามีร่องรอยของการตั้งแคมป์อยู่ตรงบริเวณนั้นด้วย โดยอีวาเนี่ยก็ดีใจที่พวกเขาเนี่ยมีเสบียงอาหารเหลือให้ ส่วนไอน่านั้นก็สนใจแต่บันทึกที่เขาเจอมากกว่า โดยในบันทึกที่เจอนั้น มันเนี่ยก็ถูกเขียนเอาไว้ว่า ในวันที่ 8 สิงหาคม ปี 1907 อาหารทั้งสำหรับคนและหมาไม่เหลือแล้ว พวกเขาพยายามไปให้ถึงชายฝั่ง จึงทิ้งหลักฐานไว้ในกองหินนี้ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าช่องแคบเพียรี่เนี่ยไม่มีอยู่จริง และพวกเขาเนี่ยจะหาทางกลับเรือให้ได้ภายในเดือนกันยายน และก็ลงชื่อตอนท้าย เรือเอกมีเลียสเอริกเซนหัวหน้าทีมสำรวจ โดยการค้นพบนี้ก็ทำให้ไอน่ารู้สึกเศร้า แต่เขาเนี่ยก็ยิ้มออกมาในเวลาเดียวกัน ที่ได้รู้ว่ากรีนแลนด์เนี่ยคือผืนแผ่นดินเดียว ไม่มีช่องแคบมาแบ่งดินแดนแต่อย่างใด และอเมริกาจึงไม่มีสิทธิ์อะไรอย่างแน่นอน และสักวันเดนมาร์กเนี่ยจะต้องขอบคุณพวกเขากับผลการสำรวจที่ได้มานี้ และแปลว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ต้องฉลอง และก็เตรียมกลับบ้านกันได้เสียที และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังเดินทางกลับกันอยู่นั้น วันนี้เนี่ยก็เข้าสู่วันที่132แล้ว โดยระหว่างเดินทางกลับ พวกเขาเนี่ยก็ต้องฝ่าหิมะกันอีกครั้ง แถมพวกเขาเนี่ยก็ต้องเสียหมาไปอีกตัว และตอนนี้นะครับ อีว่าเนี่ยก็ชำแหละเนื้อหมาเก่งขึ้นแล้ว และเขาเองเนี่ยก็หิวมาก จนตั้งคำถามให้ไอน่าว่า ตับหมาของพวกเขาเนี่ยพอจะเอามากินได้หรือไม่ ซึ่งไอน่าเนี่ยก็คิดว่าไม่ควรเสี่ยงจะดีกว่าเพราะไม่รู้ว่าอาจจะมีสารพิษอะไรอยู่ก็เป็นได้ แต่สุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็ยอมเอาตับไปต้ม และก็เอาสร้อยเงินของตัวเองจุ่มลงไปทดสอบพิษเสียก่อน โดยพวกเขาเนี่ยก็เดากันเอง ว่าหากมีพิษจริงๆสร้อยเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่สร้อยเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล พวกเขาเนี่ยจึงตัดสินใจกินตับต้มเข้าไป ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยก็อาเจียนออกมา หลังจากที่กินกันไปทั้งคู่ และไม่ได้ออกเดินทางกันต่อ ต่อจากนั้นในวันวันหนึ่ง ในขณะที่อีวาเนี่ยออกสำรวจรอบบริเวณที่พวกเขาพักกันอยู่ เพื่อว่าจะเจอสัตว์ให้ล่าบ้าง และแล้วเขาเนี่ยก็ได้เจอแมวน้ำตัวหนึ่งนอนอยู่บนแผ่นน้ำแข็งที่ลอยอยู่กลางน้ำ แต่ทว่าตอนนั้นเอง เสียงหมาเห่าก็ดังขึ้นทำให้แมวน้ำเนี่ยตกใจลงน้ำหนีไป ก่อนจะมีเสียงปืนดังตามมาอีก2 นัด ทำให้อีวาเนี่ยจึงต้องรีบวิ่งกลับไป และเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่าหมา2ตัวเนี่ยนอนตายจมกองเลือดไปแล้ว ส่วนทางด้านของไอน่าเขาเนี่ยก็กำลังถูกหมีขาวตัวหนึ่งกัดและลากไปมาอยู่ ทำให้เขาเนี่ยจึงยกปืนลั่นไกใส่มันอย่างไม่ลังเลไป2 นัดทำให้มันเนี่ยล้มลง แต่ร่างของมันเนี่ยก็กระแทกแผ่นน้ำแข็งที่มันยืนอยู่แตกทำให้ทั้งหมีและไอน่าเนี่ยตกลงไปในน้ำพร้อมกัน แต่โชคดีนะครับที่อีว่าเนี่ยช่วยดึงกัปตันขึ้นมาได้ และหลังจากที่ได้พักกันแล้ว พอถึงเช้าวันต่อมา ไอน่าเนี่ยก็จุดไฟเผาสิ่งของที่ไม่จำเป็นทิ้ง รวมทั้งรถลากด้วย พอพวกเขาเนี่ยยังต้องเดินทางกันอีกถึง200 ไมล์กว่าจะกลับไปถึงเรือ ดังนั้นแล้ว พวกเขาเนี่ยจะต้องขนของให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งเสียหมาไปหลายตัวแบบนี้แล้วด้วยทำให้พวกเขาเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดี โดยเขาเนี่ยก็เลือกเผาตอนที่อีว่ายังหลับอยู่ และกว่าจะตื่นขึ้นมา อีว่าเนี่ยก็ห้ามกัปตันไม่ทันเสร็จแล้ว และหมาตัวสุดท้ายเนี่ยก็ได้จากพวกเขาไปแล้วด้วย โดยที่หลังจากนั้นเมื่อพวกเขาเนี่ยออกเดินทางกันต่อมา วันนี้เนี่ยก็เข้าสู่วันที่ 164 แล้ว และทั้งสองเนี่ยก็มีเพียงสัมภาระที่สะพายไว้บนหลังคนละชุด และพวกเขาเนี่ยก็เดินเท้าออกไปกันเพียง2คน จนมาถึงจุดหนึ่งที่ความจริงพวกเขาเดินอ้อมไปได้ แต่ไอน่าเนี่ยก็อยากให้ข้ามไปเลยมากกว่าเพราะพวกเขาเหลือเวลาน้อยเต็มที และก็ยังตัดสินใจว่าจะก่อกองหินแคลนเอาไว้ก่อนเผื่อว่าพวกเขาเนี่ยไปไม่รอด อย่างน้อยๆพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้เสียทั้งชีวิตและก็สิ่งที่ทำมาด้วย โดยบันทึกและหลักฐานที่พวกเขาเจอก็ถูกเก็บเอาไว้ในกองหินหล่อให้มีคนมาเจอพวกมัน และพวกเขาเนี่ยก็ออกเดินข้ามแผ่นน้ำแข็งกันต่อด้วยความหวังว่าพวกเขาจะกลับไปได้สำเร็จและไม่จบลงเหมือนทีมสำรวจที่ตายไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยหลังจากนั้นพอพวกเขาเนี่ยเดินเท้ามาจนเหนื่อยอ่อนแล้ว ทั้งสองเนี่ยก็ได้กลับมาถึงเรืออลาบามาจนได้ แต่ทว่าก็มีเพียงเสากระโดงเรือที่ปักอยู่บนแผ่นดิน ส่วนตัวเรือนั้นเนี่ยก็ได้จมอยู่ในหิมะและก็น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วที่เบื้องล่าง โดยมีกระท่อมที่ลูกเรือใช้ชิ้นส่วนเรือมาสร้างอยู่บนชายฝั่งแต่ในนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่แล้ว โดยพวกลูกเรือเนี่ยก็ทิ้งพวกเขาและกลับบ้านไปหมดแล้ว ซึ่งอีกด้าน ยอนเซ่นเนี่ยก็ได้ชี้แจงในที่ประชุมรัฐบาลว่าเขาได้ไม่มีทางเลือกเรืออลาบามาถูกน้ำแข็งทำลายจนพังหมด และนักล่าวาฬเนี่ยก็ได้ช่วยพวกลูกเรือเอาไว้ แต่เขาเนี่ยก็ได้ทิ้งอาหารไว้มากพอสำหรับยังชีพได้อย่างน้อย1 ปี จึงหวังว่ากัปตันและอีวาเนี่ยจะอยู่รอดได้ และเขาเนี่ยยังขอให้รัฐบาลออกทุนเพื่อภารกิจช่วยเหลือทั้งสอง แต่ทว่ารัฐบาลเนี่ยก็ไม่สามารถเพิ่มค่าใช้จ่ายไปกับการช่วยเหลือที่ไม่รู้ว่าสองคนนั้นเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่อีกแล้ว และต่อมาพอเข้าสู่วันที่ 242 ไอนากับอีวาเนี่ยก็ได้อาศัยอยู่ในกระท่อมกลางหิมะ และพวกเขาเนี่ยก็ได้แต่เฝ้ารอให้มีเรือสักลำผ่านมารับพวกเขาไป โดยไอนาเนี่ยก็ได้เอาโปสการ์ดใบนั้นติดไว้บนผนังกระท่อม และทั้งสองเนี่ยก็คุยและจินตนาการกันไปเรื่อย ว่าหากพวกผู้หญิงในโปสการ์ดเดินเข้ามาหาพวกเขาในตอนนี้มันจะเป็นยังไง โดยอีวาเนี่ยก็ยังเจอเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่พังแล้วแต่เขาเนี่ยก็ซ่อมจนมันกลับมาเล่นเพลงให้พวกเขาฟังแก้เบื่อได้ และมันเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเครียดน้อยลงบ้าง และยิ่งถูกทิ้งไว้นานวันเข้า นาย่าในจินตนาการของไอนามันเนี่ยก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น โดยเขาเนี่ยก็ยังฝันว่ามีหมีมาวุ่นวายกับกองหินจนบันทึกปลิวหายไป เขาเนี่ยก็เลยรีบปลุกอีว่าขึ้นมาก่อนจะบอกว่าพวกเขาเนี่ยควรกลับไปที่นั่นและเอาบันทึกกลับมาให้ทันก่อนน้ำแข็งจะละลายอีกครั้ง โดยความกลัวว่าฝันของเขาจะเป็นจริงขึ้นมาโดยที่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งโน้ตอะไรตามที่อีว่าแนะนำไว้เลย และเมื่อพวกเขาตกลงว่าจะกลับไปเอาโน้ตกัน ทั้งสองเนี่ยก็ได้เอารถลากอีกคันกลับไปที่กองหิน แต่พอไปถึงพวกเขาเนี่ยก็ต้องพบว่ากองหินล้มและเนรนาดแต่โชคดีที่บันทึกและหลักฐานยังอยู่ดีอยู่ใต้นั้น และพวกเขาเนี่ยก็ต้องเดินทางอีก200 ไมล์เพื่อจะกลับมาที่กระท่อม และระหว่างทางพวกเขาเนี่ยก็บังเอิญได้เจอซากรถยนต์ติดอยู่กลางหิมะด้วย และมันเนี่ยก็น่าจะเป็นของทีมสำรวจที่ตายไปนั่นเอง และต่อจากนั้นพอเข้าสู่วันที่ 471 พวกเขาเนี่ยก็ได้กลับมาถึงที่กระท่อมก่อนจะพบว่าประตูเนี่ยถูกเปิดทิ้งเอาไว้ เมื่อเข้าไปข้างในก็ได้เจอโน้ตหนึ่งใบวางอยู่บนโต๊ะ ในนั้นเนี่ยลงวันที่ 23 กรกฎาคมปี 1911 และข้อความที่บอกว่ามีคนมาตามหาพวกเขาแต่ไม่พบวี่แววอะไรเลย ทำให้ทางด้านของอีวานั้นหงุดหงิดและโมโหมากหากพวกเขาจะทิ้งโน้ตไว้ก่อนออกไปเรื่องเนี่ยก็คงไม่เป็นแบบนี้ แม้แต่ทางด้านของไอนาเองเนี่ยก็หัวเสียไม่แพ้กันที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำตามที่อีวาแนะนำตั้งแต่แรก โดยที่ต่อจากนั้น ภาพเนี่ยก็จะตัดมาทางด้านหย่อนเส้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้รายงานต่อท่านรัฐมนตรี ว่าตอนที่ไปถึงที่กระท่อม มีแผ่นไม้ปิดกั้นประตูเอาไว้อยู่ ซึ่งตอนที่พวกเขาจากออกมาเนี่ยไม่เคยเอาไม้มากั้นเอาไว้ และนั่นเนี่ยก็หมายความว่าต้องมีคนอยู่ที่นั่นแน่ๆ และเขาเนี่ยก็ยังมั่นใจว่ากัปตันเนี่ยต้องได้หลักฐานมาแล้ว และก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้รัฐมนตรียอมส่งเรือไปที่นั่น ให้ทันฤดูร้อนปีหน้า ก่อนที่น้ำแข็งเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งอีกครั้ง แต่ทว่าทางด้านของรัฐมนตรี เขาเนี่ยก็ได้ปฏิเสธ เพราะคราวที่แล้วเขาได้ใช้ข้ออ้างมอบเงินรางวัลให้นักล่าวาฬเพื่อให้ไปช่วยเหลือทั้งสองคน แต่ก็กลับมามือเปล่า ทำให้ตอนนี้จึงไม่เหลือข้ออ้างในการใช้เงินอีกต่อไปแล้ว และในขณะเดียวกันทางฝั่งของไอน่ากับอีวาพวกเขาเนี่ยก็ได้เฉลิมฉลองคริสต์มาสเป็นครั้งที่2แล้วในกระท่อมหลังนี้ และมันเนี่ยก็เป็นครั้งที่3ที่กรีนแลนด์ของพวกเขา จนในวันหนึ่งทางด้านของไอน่าเห็นบอลลูนลูกหนึ่งลอยอยู่ไกลๆ เขานี่จึงปีนขึ้นไปบนเสากระโดงเรือ และก็โบกมือพร้อมตะโกนเสียงดัง บอกว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้ และปรากฏว่ามันเนี่ยก็เป็นภาพหลอนที่เขาเห็น โดยบอลลูนเนี่ยก็ล่อนลงจอดตรงหน้าเขา และคนที่ลงมาจากบนนั้นเนี่ยก็คือนายาที่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นจริงสำหรับเขา จนอีว่ามาเรียกให้เขากลับเข้าไปข้างใน เพราะข้างนอกเนี่ยหนาวมาก แต่เขาเนี่ยก็ยังคงจมอยู่กับภาพหลอนของนายาต่อไป โดยนอกจากความหมกมุ่นถึงนายาแล้ว ไอน่าเนี่ยก็เริ่มมีฝีเม็ดใหญ่ขึ้นที่ลำคอ และก็ยังได้พูดคุยกับภาพหลอนของนายาถึงขนาดคิดเป็นตุเป็นตะว่าอีว่านั้นน่าเป็นห่วงมาก ทางที่ตัวเองเนี่ยดูน่าเป็นห่วงมากที่สุดแล้ว แต่ตัวของอีว่าเองเขานี่ก็เห็นภาพหลอนด้วยเหมือนกัน โดยเขาได้เห็นปู่ของตัวเองอยู่บนเนินเขา เลยคิดว่าปู่เนี่ยคงตายไปแล้วระหว่างที่เขาติดอยู่ที่นี่ แล้วก็กลายเป็นผีมาหาเขา ทำเอาไอหน้าที่ได้ยินถึงกับรู้สึกเสียใจไปกับเขาด้วยเหมือนกัน และหลังจากนั้นในวันวันหนึ่ง ในขณะที่อีว่าเนี่ยออกไปเดินสำรวจตามปกติ ไอน่าเนี่ยก็ได้เปิดเครื่องเล่นแผ่นเสียง โดยเต้นรำกับนายาในจินตนาการของเขาอยู่ในกระท่อม และพออีว่ากลับเข้ามา เขาเนี่ยก็ไล่ให้อีว่าออกไป ก่อนจะถือมีดออกไปขอให้อีว่าช่วยผ่าฝีที่คอให้ เพราะไม่อยากให้นายาเห็นว่ามันน่าเกลียดขนาดไหน และหลังจากนั้น อีว่าเนี่ยก็พูดเล่นๆว่า เขาเนี่ยฝันว่านายาอยู่กับเขาเมื่อคืน ทำให้ไอน่าเนี่ยโกรธมาก และเขาเนี่ยก็เชื่อว่ามันเป็นความจริง จึงได้ออกไปต่อยตีอีว่า ทำให้ช่างยนต์เนี่ยก็เลยพยายามอธิบายว่ามันเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง แต่ไอน่าเนี่ยก็ไม่ฟังเขา และเขาเนี่ยก็คว้าปืนไรเฟิลมายิง แต่ดีว่ายิงไม่โดนอีว่า โดยกัปตันเนี่ยก็ได้ขอโทษอีว่าก่อนจะเก็บโปสการ์ดไปให้พ้นสายตา ซึ่งทางด้านของอีว่าเอง เขานี่ก็เอาปืนไปเก็บในที่เก็บของนอกกระท่อม และก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกัปตันของเขาเลย และหลังจากที่พวกเขาได้กลับมาคืนดีกันแล้ว ในตอนนั้นเอง ทั้งสองเนี่ยก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง และนั่นเนี่ยก็คือหมีขาวตัวหนึ่งที่กำลังมาวนเวียนอยู่รอบกระท่อม และเมื่อพวกเขาไม่มีปืนอยู่กับตัว จึงพยายามทำเสียงดังให้หมีกลัวและหนีไป และพอเหตุการณ์นั้นผ่านไป ไอน่าเนี่ยก็ได้ออกไปเอาปืนมาไว้ใกล้ตัวในกระท่อมอีกครั้ง และพอวันเวลาเนี่ยได้ผ่านล่วงเลยต่อไปอีกเนิ่นนาน วันนี้เนี่ยก็เข้าสู่วันที่ 865 แล้ว แต่จู่ๆเนี่ยก็ได้มีเสียงดังกุกกักขึ้นนอกกระท่อมอีกแล้ว ทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยคิดว่าเป็นหมีขาวตัวเดิม จึงได้หยิบปืนและส่งเสียงดังเปิดประตูออกไปข้างนอก แต่กลับกลายเป็นว่าข้างนอกเนี่ยไม่ใช่หมี แต่เป็นทีมช่วยเหลือที่มาช่วยเหลือพวกเขา ทำให้ทั้งสองเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือและพากลับมาอย่างปลอดภัยในที่สุด และจากหลักฐานกับบันทึกที่นำกลับมาได้ มันเนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นว่ากรีนแลนด์เนี่ยเป็นผืนแผ่นดินเดียว ที่อเมริกาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในพื้นที่ได้ และเมื่อพวกเขาได้รอดชีวิตกันมาแล้ว ต่อมาเพียงไม่นาน ไอน่าเนี่ยก็ได้แนะนำให้อีวาได้รู้จักกับนายาตัวจริง หญิงสาวที่รอคอยการกลับมาของเขานานแสนนาน โดยนายากับไอน่าเนี่ยก็ได้แต่งงานกันหลังจากนั้น1 ปี โดยอีวาเนี่ยก็ไม่เคยกลับไปเหยียบอาร์กติกอีกเลย แต่ไอน่ากับอีวาเนี่ยก็ยังคงเป็นเพื่อนกันไปจนตลอดชีวิตของพวกเขา ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Against the Ice โดยหลังจากดูผมเนี่ยก็ชอบหนังเรื่องนี้มากเลยครับ มันเนี่ยเป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริงที่สนุกมากๆอีกเรื่องเลย ตัวหนังเนี่ยถ่ายทอดทุกอย่างได้ออกมาดีมาก การถ่ายภาพอะไรต่างๆนี่ก็ทำออกมาได้สวยมากๆเลยทีเดียวครับ ถ้าใครที่กำลังหาหนังเอาชีวิตรอดที่สร้างจากเรื่องจริงดีๆอีกเรื่องดูอยู่เดี๋ยวก็ เรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยเลยครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้นะครับก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วน I WANNA TELL score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป พวกผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆอีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดติดตามกันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ พวกเรา I WANNA TELL เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ